โอเคครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ โอ้ ทอทงเสียงแป๊ดไหมเนี่ย แน่ ไปเสียคิง ดินตอนนี้ยังไม่ค่อยฝุ่นเท่าไหร่ เพราะว่ามันโดนน้ำมันก็เลยแน่น ดินนี่เป็นชั้นๆเลย หน้าดินแล้วก็ดินเหนียว ดินเหนียวแล้วก็ลูกรัง ลูกรังแล้วก็ดินดาน สีเหลือง สามชั้นเลย สามชั้น สี่ชั้น โอ้ ถึงมาแล้วครับ อยู่ในถุงอ่ะ สายลิดเหรอ ทุนน้อยมายัง สโลเท เออ <laughs> เตรเฮบ ไปได้หิง โอ้กันชนใหม่ครับ โอ้ยังเงาเลยอ่ะ โอ้ เขาได้กันชนใหม่เลดด้วยเก่านอกด้วย เสียวุฒิจัดให้ครับ เอา ทางนู้นรถไถติดบ่ เหมือนรถไถติดเลยทางนู้น นู่น ติดหรือว่าแกพัก กินน้ำ โอ้ สุดบูมเลยจานออด เขาดูหิ่งขึ้นนะจะลั่นไหม โอ้กันชนใหม่ อย่างสวยเลย น่าจะประมาณหกตักกับเจ็ดตัก สวยอ่ะกันชนนะ หาอาจารย์อ๊อดดีกว่า ไปหาอาจารย์อ๊อดดีกว่า ไม่ได้มาหานานแล้วคิดถึงจัง ฮัลโหล อ้าววันนี้เปิดกระจก ไม่เปิดประตูอีก ยิงอีก
เออทำไม
ฮัลโหล อ้าว อะไรเนี่ย หัวรอบๆเล็บๆเอ้า ออด ใช่ออดไหมนี่ <laughs> กลัว <laughs> ไปเยอะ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  ไปแล้วไปเยอะ เฮ้ เอ๊ะผีรู้จะกินเอ็มร้อยอีก
เออเดี๋ยวไหลแต่มันก็เด้งแล้วโอ้ยกำลังกินข้าวเหนียวอยู่
เอ๊ะทำไมผี แน่ กินได้หรือเปล่านั่น ฮะ มันเป็นเอ็มร้อยของแท้หรือว่าเปิดฝานะ
ไม่ ทำได้ปู
เออเอ็มร้อยเปิดฝาด้วย เหล้าขาวหรือเปล่า ฮะเนี่ย ทำไมฝากทิ้ง เอาแล้วคุณทิ้งไม่ได้เหรอ ไม่ได้ แล้วพูดไม่ได้เหรอ พูดไม่ได้แต่ฟังได้ อ๋อ ทิ้งอยู่ตรงไหน ทิ้งตรงนี้ไหม ฮะ ไม่ เป็นไร นี่นะ <laughs> ทำไม ก็รองเท้าไงก็จะเอาออกไงมันหนัก ฮะ ไม่ โอเค ทิ้ง จะเอาทิ้งหรืออะไร เออดูก็ทำตา ฮะเนี่ย เออผีร้องไห้เป็นอีก <laughs> ทำไม อ๋อให้เก็บไว้ที่เดิม อ๋อ อ่านี่เก็บไว้ที่เดิมเอาข้างใหม่ ฮะ อ๋อ สองข้างเลย เก็บไว้ที่เดิม อ๋อ <laughs> เออมีขอบคุณด้วย เคเค พูดไม่เป็นเลย อ๋อ ผีประเทศไหนนี่ ผีประเทศไหน เออ โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เอาฮาแค่นี้ก่อนครับ บ๊ายบายด้วยเออสวัสดีครับด้วยส่งจูบด้วยบ๊ายบาย